สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Unbreakable Boy เรื่องราวของสกอต ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นสร้างครอบครัวกับเทเรซาแฟนสาวอันเป็นที่รักของเขาครับ จากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกอย่างออสติน ซึ่งป่วยเป็นโรคกระดูกพรุนและเป็นออทิสติก พวกเขาจึงต้องประคับประคองสถานะของครอบครัว และดูแลลูกชายคนนี้ให้ดีที่สุดร่วมกัน ภาพยนตร์เรื่อง The Unbreakable Boy สร้างมาจากเรื่องจริงของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งผู้เป็นพ่อนั้นได้ทำการบันทึกเรื่องราวต่างๆเอาไว้ในไดอารี่มากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวของลูกชายที่เป็นออทิสติกของเขาครับ เพื่อจะนำมาใช้ในการเยียวยาตัวเอง ในวันที่เขาเนี่ยพบเจอกับความยากลำบาก ก่อนที่เรื่องราวของเขาจะได้เริ่มออกเดินทางสู่สายตาของผู้อ่านเป็นจำนวนมาก ผ่านการเปลี่ยนไดอารี่ให้กลายเป็นบล็อกบนโลกออนไลน์ครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างก็ได้ถูกนำมารวบรวมเป็นหนังสือ พร้อมกับถูกตีพิมพ์ภายใต้ชื่อ The Unbreakable Boy: A Father's Fear, A Son's Courage, and a Story of Unconditional Love ซึ่งฉบับภาพยนตร์เองก็ให้ความรู้สึกคล้ายกับการอ่านบล็อก ที่นำเรื่องราวต่างๆมาเรียงต่อกันอยู่ไกลๆเหมือนกันครับ ในภาพรวมแล้ว The Unbreakable Boy ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ว่าด้วยเรื่องราวของออทิสติก หากแต่มันพูดถึงชีวิตและความไม่สมบูรณ์แบบของมันมากกว่าครับ ตัวหนังได้พาผู้ชมไปทำความรู้จักกับตัวละครหลักอย่างสกอต หัวหน้าครอบครัววัยทำงาน ซึ่งยังคงพูดคุยกับเพื่อนในจินตนาการของตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ และก็เทเรซาภรรยาสาวของเขา ซึ่งเกิดมาพร้อมกับความผิดปกติทางพันธุกรรม และก็เป็นโรคกระดูกพรุนครับ นอกจากนี้ทั้งคู่เนี่ยยังเป็นพ่อแม่แบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อเทเรซานั้นเกิดตั้งครรภ์หลังจากผ่านการเดทกับสกอตเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นครับ เรื่องความรักเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าสกอตเองเนี่ยยังจำนามสกุลของเทเรซาไม่ได้ด้วยซ้ำครับ ความจับพลัดจับผลูของทั้งคู่ได้สร้างคำถามสำคัญให้กับทั้งตัวละครและก็ผู้ชมครับว่า การที่ทั้งสกอตและก็เทเรซาแทบจะไม่รู้จักกันเลยนั้น จะสามารถเลี้ยงดูลูกที่เกิดมาได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อลูกชายของพวกเขานั้นป่วยเป็นโรคกระดูกพรุน และมีภาวะออทิสติกติดตัวมาตั้งแต่เกิดด้วยครับ อย่างที่ได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นนะครับว่า The Unbreakable Boy ให้ความรู้สึกเหมือนกับการอ่านไดอารี่อยู่เหมือนกันครับ เนื่องจากโครงสร้างทางอารมณ์ของภาพยนตร์นั้นไม่ได้ถูกออกแบบให้ไต่ระดับขึ้นตามขนบปกติ หากแต่มันมีแรงเหวี่ยงที่ขึ้นลงอยู่แทบจะตลอดทั้งเรื่องครับ ซึ่งในมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันคล้ายกับชีวิตจริงของมนุษย์ที่ไม่สามารถพบเจอกับความราบเรียบไร้อุปสรรคได้อยู่ตลอดเวลาครับ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่า อุปสรรคต่างๆนั้นมันจะพุ่งชนกับเราเมื่อไหร่และมันจะหนักหน่วงแค่ไหนครับมวลอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดคือมวลแห่งความหนักอึ้งและก็ดำดิ่งของความเป็นพ่อแม่เนื่องจากแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีลูกด้วยกันโดยที่ไม่ได้วางแผนแต่ทั้งสกอตและก็เทเรซาเนี่ยได้แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับว่าทั้งคู่นั้นรักลูกชายอย่างออสตินอย่างหมดหัวใจ พวกเขาค่อยๆเรียนรู้และก็ปรับตัวเข้ากับความเป็นพ่อแม่แต่ทุกอย่างก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายครับโดยเฉพาะอาการป่วยโรคกระดูกพรุนของออสตินที่จำเป็นต้องใช้ค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับภาวะออทิสติกที่ทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องพยายามอย่างหนักแต่ไม่ว่าจะทุ่มเทมากเท่าไหร่พวกเขาก็ดูจะห่างไกลกับความเข้าใจในตัวลูกชายคนนี้มากขึ้นทุกทีครับทุกอย่างเนี่ยถูกขันให้ตึงมากยิ่งขึ้นเมื่อความสัมพันธ์ของตัวละครต้องพบเจอกับรอยแยกครั้งสำคัญครับเมื่อสกอตนั้นพบเจอกับวิกฤตด้านตัวตนอย่างรุนแรงและก็เริ่มเข้าสู่ภาวะติดแอลกอฮอล์เรื้อรังในขณะที่เทเรซาเองเนี่ยก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์จากอดีตที่ผิดพลาดและความฝันที่ไม่อาจจะสำเร็จได้เพราะโรคประจำตัวของเธอนั่นเองครับในทางตรงกันข้ามบางโมเมนต์ของภาพยนตร์เนี่ยก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและคราบน้ำตาแห่งความปลื้มปิติครับโดยเฉพาะเมื่อตัวหนังเลือกเหวี่ยงตัวเองมาเล่าเรื่องราวจากมุมมองของเด็กน้อยอย่างออสตินซึ่งเป็นเด็กที่เต็มไปด้วยพลังงานและก็จินตนาการอันยิ่งใหญ่มุมมองอันไร้เดียงสาของเขาเป็นส่วนสำคัญในการลดทอนความหนักหน่วงของเรื่องราวลงอย่างมีนัยยะสำคัญครับอาทิเช่นการทะเลาะและขึ้นเสียงใส่กันของสกอตและก็เทเรซาถูกมองเป็นเพียงความบกพร่องทางการได้ยินแบบชั่วคราวของทั้งคู่เท่านั้นครับนอกจากนี้การที่ออสตินไม่สามารถเข้าใจถึงมารยาททางสังคมได้จึงทำให้เขาเนี่ยพูดและก็แสดงออกทุกความรู้สึกของตัวเองออกมาโดยไม่มีการกลั่นกรองซึ่งก็สร้างทั้งเสียงหัวเราะและก็มอบแง่มุมที่น่าสนใจให้กับตัวละครอื่นด้วยในเวลาเดียวกันครับนอกจากเรื่องราวของออสตินแล้วอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือโลแกนครับโดยโลแกนเนี่ยเป็นน้องชายของออสตินที่เกิดมาด้วยสภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์กว่านะครับโดยเขาเป็นน้องชายที่แสนดีที่คอยปกป้องออสตินจากเรื่องราวรอบข้างรวมถึงยังต้องเผชิญหน้ากับเด็กรุ่นพี่ที่คอยรังแกเขาในรั้วโรงเรียนอีกด้วยครับซึ่งวิธีการที่โลแกนใช้รับมือกับรุ่นพี่คนนั้นก็ได้กลายเป็นทั้งบทเรียนและก็แรงบันดาลใจที่ดีสำหรับผู้ชมครับ แต่ไม่มากก็น้อย กราฟทางอารมณ์ที่มีการเหวี่ยงไปมาอยู่บ่อยครั้งของภาพยนตร์ มันก็เป็นดาบสองคมอยู่เหมือนกันครับ กล่าวคือในบางมุมเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องราวนั้นขาดความต่อเนื่อง อีกทั้งยังเกิดขึ้นและก็จบลงอย่างเป็นตอนๆ โดยที่บางเหตุการณ์นั้นมันขาดความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับฉากอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดครับ โดยสิ่งที่อธิบายปัญหาของภาพยนตร์ได้ชัดเจนมากที่สุด ก็คือการมีอยู่ของตัวละครอย่างโลแกนนั่นแหละครับ โดยแม้ว่าตัวละครนี้เนี่ยจะสามารถเรียกร้องความสนใจจากผู้ชมได้สำเร็จทุกครั้งที่ปรากฏตัว แต่ด้วยเวลาบนจอที่จำกัด ก็ทำให้ตัวละครนี้เนี่ยไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับเรื่องราวได้อย่างกลมกลืนครับ นอกจากนี้การที่ตัวหนังเลือกจะเล่าเรื่องราวที่กินระยะเวลานานหลายปีของตัวละคร จึงทำให้ตัวหนังมีชุดเหตุการณ์ที่ต้องการความเข้าใจ และเรียกร้องความผูกพันระหว่างผู้ชมกับตัวละครเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะภาวะการติดสุราเรื้อรังของสกอตที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกผิด และแรงกดดันของการเป็นพ่อที่ดี เช่นเดียวกับปัญหาเรื่องหนี้สินที่ท่วมท้นของครอบครัว จนนำมาซึ่งความไม่ลงรอยกันระหว่างสกอตกับเทเรซาแต่ตัวหนังกลับล้มเหลวในการทำให้ผู้ชมเข้าอกเข้าใจถึงความร้ายแรงของปัญหาเหล่านี้ จนเมื่อรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยปัญหาเหล่านั้นก็ได้รับการคลี่คลายไปซะแล้วครับ การแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ นำโดย Zachary Levi ในบทของสกอต เขาสามารถมอบรอยยิ้มและความอบอุ่นให้กับตัวละครนี้ได้อย่างไร้ที่ติ แต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวเองเนี่ยยังมีปัญหาให้เห็นอยู่บ้างใน part ที่ตัวละครต้องเผชิญกับดราม่าหนักๆในเรื่องนะครับ ตามมาด้วย Meghann Fahy ในบทของเทเรซา การแสดงของเธอนั้นโดดเด่นและก็มีเสน่ห์ที่สุดในเรื่องครับ เธอสามารถทำให้ผู้ชมเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่ตัวละครต้องเจอ ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ชมรับรู้ได้ถึงความรักที่เธอเนี่ยมีต่อลูกชายทั้งสองคนได้อย่างชัดเจนครับ ส่วน Jacob Laval ในบทของออสติน ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยอดเยี่ยมมากๆเช่นกันนะครับ เขาสามารถมอบหัวใจให้กับตัวละคร และก็ทำให้ผู้ชมรู้สึกร่วมไปกับสถานการณ์ต่างๆได้ตามที่ต้องการครับ ปิดท้ายด้วย Gavin Warren ในบทของโลแกน ที่แม้ว่าจะมีเวลาบนจอน้อยที่สุด แต่เขาก็สามารถขโมยสายตาของผู้ชมได้ทุกครั้งที่ปรากฏตัวครับ สุดท้ายนี้แม้ว่าหากมองจากภาพรวมแล้ว หลายต่อหลายฉากของภาพยนตร์จะถูกค่อนขอดได้นะครับว่ามันเข้าขนบของความเป็นหนังโลกสวย ที่เน้นการมอบมุมมองด้านบวกต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็พูดได้เหมือนกันครับว่า The Unbreakable Boy เป็นภาพยนตร์ที่โลกใบนี้กำลังต้องการครับ เนื่องจากในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และการประหัตประหารซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ ความเห็นอกเห็นใจ คำชื่นชม และคำขอบคุณ มันก็อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่เราเนี่ยควรจะหยิบยื่นให้แก่กันมากที่สุดก็เป็นได้ครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง The Unbreakable Boy ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การโอบรับความเปราะบางของตัวเราเอง ภาพยนตร์เลือกใช้โรคกระดูกพรุนของออสตินมาเป็นสัญลักษณ์หนึ่งทางการเล่าเรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราพิจารณาจากชื่อเรื่อง The Unbreakable Boy ซึ่งสามารถแปลตรงตัวได้นะครับว่าเด็กหนุ่มที่ไม่มีทางแตกหัก ซึ่งมันสวนทางกับโรคที่เขาเป็นอย่างสิ้นเชิงครับ เนื่องจากการแตกหักในชื่อเรื่องนั้น มันไม่ได้หมายถึงความแตกสลายในเชิงของร่างกายครับ หากแต่มันพูดถึงสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง จนไม่มีวันถูกทำลายได้ของออสตินนั่นเองครับ การที่ออสตินนั้นเป็นออทิสติกจึงเป็นเรื่องง่ายนะครับที่ผู้คนวงนอกเนี่ยจะมองเข้าไปหาเขาด้วยสายตาแห่งความสงสาร ไม่เว้นแม้แต่ผู้เป็นพ่ออย่างสกอตที่แสดงออกถึงความเป็นกังวลอย่างชัดเจน เมื่อเห็นว่าออสตินนั้นชอบใส่หมวกของตัวตลกครับ เนื่องจากสกอตนั้นกลัวครับว่าเพื่อนที่โรงเรียนของออสตินจะมองว่าเขาเป็นตัวประหลาด แต่ความกังวลนั้นกลับไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตัวออสตินเลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่มีร่างกายที่แข็งแรงเทียบเท่ากับผู้อื่นก็จริง แต่หากวัดกันที่มุมมองและก็วิธีคิดแล้ว ออสตินคือคนที่มั่นคง อยู่กับปัจจุบัน และมองเห็นความสุขของทุกโมเมนต์รอบตัว นั่นจึงทำให้เขาพร้อมจะชื่นชมและก็หยิบยื่นความสุขเหล่านั้น ให้กับผู้คนรอบข้างโดยที่เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องกลั่นกรองครับ สิ่งที่มันทั้งสวนทางและก็ย้อนแย้งกับอาการป่วยของออสตินอย่างสิ้นเชิงก็คือ ความเปราะบางภายในของผู้เป็นพ่ออย่างสกอตนั่นเองครับ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แต่สภาพจิตใจของเขากลับเต็มไปด้วยรอยแผลมากมายครับ เขาพยายามอย่างมากในการจะเป็นพ่อที่ดี แต่สิ่งที่เขาต้องต่อสู้ด้วยก็คือคำถามสำคัญครับว่า เขาควรจะรักษาออสตินให้หายจากโรคออทิสติก หรือเขาควรจะยอมรับและก็เปลี่ยนมุมมองของตัวเอง เพื่อจะอยู่ร่วมกับลูกชายของเขากันแน่ครับ นอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าตัวเองนั้นล้มเหลว ทั้งในฐานะลูกชายที่ดีของพ่อแม่ และสามีที่ดีของภรรยาอีกด้วยครับ รวมไปถึงการที่เขาเนี่ยมีหนี้สินรุมเร้า และก็ต้องตกงานอย่างไม่ทันตั้งตัว มันก็ยิ่งเป็นชนวนเหตุที่ทำให้สกอตเนี่ยพบเจอกับปัญหารอบด้าน พิษร้ายของความเครียดทำให้สกอตนั้นหันหน้าไปหาแอลกอฮอล์จนถึงขั้นเสพติด และก็เป็นพิษจากสุรานี่แหละครับ ที่ได้ทำให้เขาเนี่ยทำร้ายคนรอบตัวโดยที่ไม่ตั้งใจ ซึ่งเมื่อมองจากมุมนี้ สภาพจิตใจของสกอตนั้นพังยับเยิน คล้ายกับร่างกายที่เป็นโรคกระดูกพรุนของออสตินอย่างชัดเจนครับ ต่างกันตรงที่ออสตินนั้นเรียนรู้และก็ยอมรับความเปราะบางของตัวเอง โดยจิตใจที่แข็งแรงของเขานะครับ แต่สกอตกลับไม่สามารถมองเห็นรอยแผลของตัวเอง และก็เลือกจะใช้สุราเนี่ยเป็นความบันเทิงฉาบฉวย เพื่อจะปกปิดรอยแผลและความเปราะบางภายในของตัวเขาเองครับ และเมื่อเราพูดถึงรอยแผลหรือว่าความเจ็บปวด โดยปกติแล้วเราก็มักจะคุ้นชินกับคำว่าการเปลี่ยนแปลง หรือว่าการเอาชนะปัญหานะครับ แต่ภาพยนตร์เรื่อง The Unbreakable Boy ก็ได้หยิบยื่นอีกแง่มุมหนึ่งที่เราเนี่ยอาจจะหลงลืมไปครับ ซึ่งก็คือการโอบรับความเปราะบางของตัวเราเอง เนื่องจากหากมองจากช่วงวัยของตัวละครแล้วนะครับ สกอตเนี่ยเป็นผู้ชายที่เติบโตขึ้นมาพร้อมกับค่านิยมยุคก่อน ค่านิยมที่กำหนดนะครับว่า ผู้ชายนั้นต้องเป็นเพศที่เข้มแข็ง ต้องเป็นช้างเท้าหน้า ต้องประสบความสำเร็จ และก็ต้องปกป้องดูแลครอบครัวให้ได้ด้วยตัวคนเดียวครับ ในทางกลับกัน ผู้ชายเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตให้ร้องไห้ ไม่สามารถปรึกษาปัญหาชีวิตกับคนอื่น และก็ต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้ด้วยตัวเอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครสามารถเป็นแบบนั้นได้หรอกครับ การพยายามรักษาออสตินให้หายจากการเป็นออทิสติก จึงสะท้อนวิธีคิดของสกอตออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆ เพราะสกอตมองอนาคตของออสตินผ่านค่านิยมที่ตัวเองเติบโตมานั่นเองครับ จนกระทั่งเมื่อถึงจุดหนึ่ง สกอตก็ได้เข้าใจสัจธรรมดังกล่าว เขาจึงได้เริ่มโอบรับความเปราะบางและก็รอยแผลของตัวเอง ก่อนที่จะหาวิธีอยู่ร่วมกับมันได้อย่างมีความสุข เช่นเดียวกับมุมมองต่ออาการป่วยของออสติน ที่ได้รับการยอมรับจากสกอตมากขึ้นอย่างชัดเจน ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ